สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ เรากำลังจะมาเจาะตลาดนะฮะแล้วเราเราจะเปลี่ยนจากเอ่อตลาดวงการ T-Pop นะครับ เราจะเปลี่ยนจาก เราเปลี่ยนมาเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่นะครับ เป็นลูกค้ากล่องสุ่ม เพราะว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างมีตังค์นะและมีทุนหนามากที่สุดนะครับผม
ครับก็เราเป็นโควิดครับ
นี่ครับกักตัวครับ
ใส่แมสทำไม ใส่แมส
อยู่ห้องเดียวกันแม่งเป็นฉันไม่เป็น แล้วไม่ไปไหนด้วยนะบอกต้องกักตัวด้วยกัน
ฉันฉันฉันเมื่อกี้ฉัน ฉันจะโชว์ฉันอะตรวจตรวจโควิดเมื่อกี้คือฉันไม่ค่อยเจ็บคอแล้วเว้ย
อ่าฮะ
แต่ว่าฉันตรวจโควิดใช่ปะเดี๋ยวฉันจะให้ดูนะ
โอ้โห
โอ้โห น้องคะ
เค็มมาก
พี่ไม่ย้ายของแล้วนะ
ตอนแรกฉัน ฉันคาดหวังว่ามันจะแบบไม่ขึ้นแล้วเว้ย
ไม่มีคำว่าจางเข้มสุด
แต่ว่าฉันอะฉันตั้งแต่รอบที่แล้วนะที่แบบที่แบบว่าอาการหายหมดแล้วแต่ว่าเข้มไปเก้าวันอะ
ๆอืม
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็จะออกไปใช้ชีวิตละ
เลิศทุกคนเห็นยังคะ
เราเล่นเราเล่นก็มีกล้องเราเล่นเราเล่นครับ ทุกคนไม่ไปไหนครับ no plan ครับ
เนี่ยได้แล้วคอนเทนต์หนึ่งได้อีกคอนเทนต์หนึ่งละ
แล้วพรุ่งนี้แกไป train กันหรือเปล่าเนี่ย
พรุ่งนี้ไม่ได้ไป
อืม
ถ้าสมมติฉันตรวจแล้วเป็นขีดเดียวอ่ะ <laughs> แล้วฉันออกไป train เต้นน่ะเพื่อนจะกลัวปะ
ฉันเฉยๆคนอื่นจะไม่รู้
งั้นเจอกัน JDC
แล้วทำไมพรุ่งนี้แกไม่มาเรียนกันอ่ะ
แม่พาไปเที่ยวจ้ะ
ใช่
ไปเที่ยวไหนกัน
ไม่รู้ แต่ไปเที่ยวอะ
ไปไปด้วยได้ปะ
ย้อนย้อนกลับไปเมื่อกี้กี่ขีด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็ขีดเดียวแล้วค่ะ
อืม
พี่เกดทำไมถึงยังรอดอยู่งง
งงเหมือนกัน
ฉันกิน KFC ทุกวัน
ไก่แซ่บ
แต่ก็กิน KFC ค่ะวันนี้
มันแล้วแต่ดวงละ
พรุ่งนี้แกหายชัวร์
ฉันเป็นตัว secret
ฉันฉันไก่ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยไก่ไซส์ฮัลโหลอีไก่ร้านนั้นอะแล้วก็เกไม่เคยได้
เออ
secret เลยนี่
เจอฉันเมื่อวานฉันเปิดได้ secret ด้วยนะ
ฉันเห็นละ
แย่ แย่มาก
อ๋อฉันจะอวดอีกอันหนึ่ง
คือไม่อ่านหน้าจอวะเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะน่ารักอ่ะลาบูบู
เออทำไมไม่อ่านหน้าจอ
เท่าไหร่หมื่นสอง
ไม่ใช่
มามามานี่ มานี่
คือคือแกห่างกันหรอหรือว่าอะไร
ตั้งไว้
เบบี้คาไอ้คายเบบี้อาหารกันแต่ว่าอันนี้ฉันซื้อเอง
คือคือแกมีเงินเก็บมากแค่ไหนอะ
ไม่มันไม่กี่พันเองมันสองพันสองพันเก้า
เออลาบูบูไม่แพง
เออแต่ว่าอีกร้านหนึ่งอ่ะสี่พัน
เออแล้วแต่ร้านซื้อร้านข้างล่างใช่ปะ
งง เออโห
หมื่นสอง
น้องหัวก้อนเมฆ
ทำไมทำไมถึงชอบลาบูบูอ่ะ
แรงนะ ฮะ
แกตลกมากตอนนี้ เกถือกล้องตลกมาก
มันแก่เลย
เออแกถือกล้องแบบ
ฉันไม่รู้วิธีการอ่านหน้าจออ่ะขอโทษนะ
ภูเก็ต เป็นภูเก็ต
อืม
แล้วว่าฉันจะได้ออกมาใช้ชีวิตอ่ะ
ตรงนี้เลยออกมา ไปเทรน
ออกไปหาแกปะ
อะไรนะ
แกไปเที่ยวที่ไหนบอกฉันมาเดี๋ยวฉันจะตามไป
รังสิตใช่ปะ
ไม่ไปละไอ้เหี้ยเออ
ไม่ใช่ละ
ไกล
ไกลเกิน
ไกลไปหน่อย
ฉันรังสิตเป็นที่ที่ฉันรับเชื้อมานะ
แรงนะ
แต่ฉันงงมากทำไมไม่มีใครเป็นเลยอ่ะ ไปด้วยกันตั้งยี่สิบสามสิบคน ฉันเป็นคนเดียวได้ไงอ่ะ
นะโมมินนี่ไม่มีทางเป็นเพราะว่ามินนี่เพิ่งหาย
เออเป็น
ปิดคลิปดิ ปิดคลิปเร็วจะเลิกถ่ายละ
ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ทุกคนครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย